ทำเป็นรายได้เสริม
มันมีตลาดช่วงนั้นก็เริ่ม
กลายเป็นว่าตอนนี้กลายเป็น
ตลาดใน
อืม
อาชีพหลักไปแล้ว
ครับ
ปัจจุบันเพาะพันธุ์ปลากระเบนน้ำจืดตระกูลหางสั้น ก็จะมีการนำเข้ามาจากทั้งอเมริกาใต้ บราซิล เปรู โคลัมเบีย ประมาณ 3-4 สายพันธุ์นะ แล้วก็มีตระกูลไฮบริดด้วยก็คือลูกผสม
โอ้โฮ ครับ
ซึ่งเขาบอกปลากระเบนส่วนใหญ่ก็จะมีอายุเฉลี่ยประมาณ 15 ปี เนื่องจากเลี้ยงในระบบปิด และก็ต้องมีความเข้าใจเป็นอย่างดี ส่วนอาหารที่ใช้เลี้ยงน้องก็มีทั้งเนื้อกุ้งเนื้อปลาเนื้อหอย และก็กระเบนเนี่ยเป็นสัตว์กระดูกอ่อน ก็คืออ่อนไหวต่อการใช้สารเคมี ดังนั้นสิ่งสำคัญคือน้ำเนี่ยต้องสะอาดมากๆ เวลาเขาป่วยเนี่ยเขาบอกว่าใช้แค่น้ำเกลือในการรักษาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดสนใจอะไรลองถามเขาก็ได้นะพี่จิรโรจน์เขาก็จะให้คำแนะนำได้ค่ะ
อื ม นะฮะเป็นอาชีพเสริมตอนแรกๆตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักแล้ว
โอ้ก็น่ารักดีนะ ใช
ส่งไปท่วีปยุโรปด้วยอเมริกาด้วยโอ้โฮตัวเป็นหมื่นนี่มีกี่ตัวนับสิ
ส่งออกเลย โอ้โห
อื้อฮือ
รวยเลยทีเดียว
ขอให้ร่ำรวยก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ